นี่แหละขั้นตอนแรก หลังจากนั้น เลือดตีใบตะไคร้ ทีนี้เรียกต่อ ทำไหม อันนี้มันข่ากับตะไคร้สับป่น แล้วก็คนให้เข้ากันซะก่อน คนเข้ากันแล้วก็เอาเลือดมาเทใส่แล้วก็คน
เดี๋ยวจะเพียงเดียวมันเย็นก่อนเด้ เย็นหรือยัง
เย็นแล้ว
เออ เย็นเลยเหรอ
เย็นจิ๊บ
เอาครับ เลือดใส่ ใส่รวมกันเลย บ่ใส่ทีหลัง แม่ มันแค่นั้นแล้ว
ทีเดียว
เอาเลือดไปเทไว้น้ำๆ ทีหลังมันทอด
เลือดเทใส่ทีหลังนะ
อ๋อ อย่างเทฮะ นึกว่าเลือดหมดแค่นั้น <laughs> มันมีเลือดแค่นจานเลย นึกว่าผสมกับพริกไว้ โอ้ นึกว่าผสมกับพริกมีแค่นั้นหรอ แค่นนึงแล้วนะ เพราะว่า
อันนี้หัวมัน คราวนี้เขาก็คอมเมนต์ไอ้วุฒิมาว่า วันนั้นเอามือคน วันนี้เอามือกด
มันคนละอย่าง
อันนั้นมันขยำ อันนี้ลู่
ขยำลาบมันต้องคั่น
เออ มันต้องคั่นเข้า รู้นะเจ้านี่ เอาสารอ่อน ยาใส่
เอามาให้ นี่ลูกน้องมัด ลูกน้องกินอะไรมันน่ะ
ไม่ตกนะ ปล่อยนะ ไม่ตกเนี่ยครับ ครับ ครับ ผมไม่ใส่หรอกคุณครูนะ
แค่มันดูมันก็น้ำลายใหญ่แล้ว นี่มัน เป็นหน้าหมา นี่กินได้เรียบร้อย นี่เรียบร้อย
จิบไปเลย อันนี้
มา ซ้อน ซ้อน ซ้อน
ต้องตั้งใจทำเฉพาะมันนะบุ๊
อ้าว กินได้เลย เอาฝาหม้อปิดให้ทุกอัน
ฝาหม้อมาปิด
มันอ่อนเลยบ่
เป็นลูกตาลก็เขาบ่ปวดคำเลย
3 โมงด้วย แต่นี่ก็อี 4 โมงแล้วอ่ะ
เปิดแม่ดังชั่วๆ แล้ว
เด็กน้อย
เยี่ยมเลย
อยากได้ฝาหม้อ
แป๊บนึง
หม้อไข่บ้านไข่
อะไรอ่ะ
เด็กน้อย แบ่งกันละ
ดูฝีมือตาเนก
บ้านใครทุก
น้ำแข็ง